ดูมัน
อืม
นี่ มีแต่มันครับ โอ้โห
โอ้
ทุกคนครับปูขนมปัง นี่ดูดิ เห็นไหม้
โอ
ตัวใหญ่มากแม่
ตัวใหญ่มากเลยอะ
อันนี้เป็นปูที่นำเข้าจากนอร์เวย์ นะครับนำเข้าจากนอร์เวย์ตัวเท่าไหร่รู้ไหม
ไม่รู้
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ตัวเท่าไหร่นะ ตัวละ 1,100โอ้โห้
โอ
ตัวใหญ่มากครับเขาบอกว่าข้างในเนี่ยมันจะมีมันเยอะมาก ที่เขาเรียกปูขนมปังเพราะว่าเห็นไหมตรงนี้มันจะเหมือนขนมปังที่อบ
เหรอ
แบบเหมือนขนมปังก้อนอ่ะ
อ๋อ
นะฮะเวลากินเขาจะกินอย่างนี้ เนี่ยเขาจะแบบ เนี่ยเคาะอย่างนี้ นี่ให้มันแตกฮะ
แตกใส่น้ำจิ้มนะ
แล้วก็ นี่
ให้มันแตกก่อนมันแข็ง มือ
โอ้โห
โอ้
ดูมัน
อืม
นี่ มีแต่มันครับ โอ้โห
โอ้
มันทั้งนั้นเลยแม่
เอาข้าวเหนียวมาจิ้มจิ้มเนาะ
ข้าวสวยร้อนๆนะ
คุกคุกข้าวสวยเป็นเด็กๆอ่ะ แม่ทำให้พวกหนูกินบ่อยๆปูนา ชอบเลยของโปรดเลยของโปรดเลยอ่ะ
<laughs> ของโปรดเลยครับปูนานี่เราจะไม่ต้องใช้แหละนะตอนแรกว่าจะใช้แบบ
ไม่ต้องใช้แก้วนะ
นี่ทุกคนดูนะครับ โอ้โหเดี๋ยวตักให้ดูก่อนเลยนะ ความมันของมันนะครับโอ้โห นี่
โอ้ไข่มันนั่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไข่ปูนั่นเนี่ย
อุ้ยเยอะมากเลยทุกคน
อุ้ย มันมีไข่อยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าปูบ้านปูนาเรามันไข่อยู่ตั้งตรงท้องมันนะ
คือมันเยอะมากเลยอะ
โอ้
น่าคลุกข้าวกินมากอะ นี่ไม่มันไม่ใช่ไข่หรอกแม่อันนี้มันเป็นมัน
เหรอ
ถ้าไข่ปูมันจะอยู่ตรงตะปิ้งนี่มันจะอยู่ตรงตะปิ้งตรงนี้
น้ำลายกลืนออกออกละ
นี่นี่นี่
น้ำลายไหลออก
<laughs> คือน้ำลาย
กลืนน้ำลาย
คือน้ำลายออกๆนะฮะอ่ะ
กลืนน้ำลายออกออก
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเราปั่นเองนะครับ อ่ะ ลองชิมสิแม่รสชาติเป็นไง
เหมือนกินไข่แมงดาไข่แต่มันอร่อยอ่ะ
เหรอ เนี่ย
มันบอกไม่ถูกอ่ะโอ้โหความมัน
มันเยิ้มๆเลยอะ
อืม
ตัวละ 1,100 คุ้มไหม
เหมือนกินไข่ปลาทูอ่ะ
เหรอ
ใช่ลักษณะกินกินเหมือนกันเลยกินกินอ่ะกินเข้าไปอ่ะ
เมื่อกี้ไข่ปลาทู
มันอร่อยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย
ใช่แต่มันอร่อยนะ
อยากได้ข้าวมากทุกคน
เนาะ
นี่ตรงนี้คือแบบเป็นก้อนๆอย่างนี้เลยอะ
อืม อันนี้มันเหรอ
ใช่ครับ
อืม คำหนึ่งดิ
<laughs> อ่ะ นี่
อื
ทุกคน
ม
คือฟินมาก
อร่อยมาก
เนี่ย ดูดิมันเป็นมันเยอะมาก
เนี่ยกินกับเนี้ยอร่อย
แกมด้วยผักชีนะ
ใช่
คือมันล้วนๆเลยอ่ะ โหอันนี้คุ้มมากเลยเนี่ย
คุ้มเลยนะ
ตัวละ 1,100 นะครับอย่างนี้
อือหือ แล้ว
หนูขออีกคำหนึ่งนะ ได้ไหม
ได้
<laughs>
แล้วมันไม่มีเนื้อเหรอ
อยากดูเนื้อเหรอ
อยากดูเนื้อ
เอามาอันนี้เราโชว์มันเลยเดี๋ยวเรามาแกะตัวใหม่ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะฮะเขาจะมีกล้ามมาสองกล้ามอย่างนี้เนี่ย เห็นป่ะ มันมีกล้ามมาสองอันแบบนี้เดี๋ยวเราแกะเนื้อที่กล้ามดูก่อนไหม
อืม ใช่ใช่แกะเนื้อที่กล้ามดูก่อนว่ามันมีไหม
คือตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ
กล้าม
กระดองมันจะแข็งพวกกระดองอย่างเงี้ยมันจะแข็งมากเลย
อ๋อ
นี่
โอ้เนื้อมันก็มีนะ
โอ้นี่เนื้อเขา นี่ขนาดเขาฟรีซมานะฟรีซแล้วส่งห้องเย็นมานะปกติถ้าฟรีซแล้วส่งห้องเย็นอะไรพวกนี้เนื้อมันจะแบบ
เนาะ เนื้อมันจะฝ่อ
เนื้อมันจะฝ่อนะฮะแต่นี้
แต่เนื้อมันโอ้โห
ถือว่าไม่ได้สดอะแต่ก็เนื้อไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ใช่
ถือว่าอร่อยเลย
อืม
แน่นไหม
เนื้อมันก็แน่นอร่อยลูกกินเกือบหมดเลย
<laughs> ไม่เดี๋ยวจะแคะให้ไง
อร่อย
นี่ อย่างนี้ฟินไหม
ฟินมากๆเลย
2 ตัว 2,000 นิดๆชื่นใจเลยไหม
แต่คุ้ม ชื่นใจ
คือถ้าอาหารทะเลเอาจริงถ้าแบบ ขนาดนี้ตัวขนาดนี้ก็ 2,200 ก็ถือว่า ราคาปกติเลยนะ แต่อาหารทะเลบ้านเราอะเนาะ
ใช่
ทุกคน
ลองชิมดิหนูลองชิมดิเนื้อมันเหมาะ
ได้ครับ เนื้อเขาจะร่วนๆแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เป็นเส้นๆร่วนๆแบบนี้เลย
เป็นเส้น
เอา
ๆอร่อยอร่อย อร่อยมาก
ดูดิ ยังมีเนื้ออีกเยอะเลยอะเนื้อเขามันจะร่วนๆนะครับแบบนี้โหนี่เสียดายนะต้องแคะนะฮะ <coughs> พริก ซีฟู้ดแซ่บ เผ็ดนะฮะ
ซีฟู้ดก็อร่อย
มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองแกะที่ตัวมันดูเนาะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะอยากรู้เหมือนกันนะฮะเรามาเรียนร่างกายปูกัน <laughs> อันนี้จะเป็นตะปิ้งครับ
<laughs>
ถ้าเวลาเรากินปูเราจะแกะอย่างนี้เนาะ แบบว่าปู ไม่ว่าจะปูอะไรก็แล้วแต่นะ
แกะได้เหรอ
ไม่รู้
แข็ง
<laughs> ฮึบ
แกะไม่ได้แล้ว
โอ้โห อ๋อเขาถึงต้องทุบกินไง
เขาทุบกินเขา
เขาถึงต้องทุบกินนะครับเพราะว่ามันแข็งมากทุกคน
มันแข็ง มันแกะไม่เหมือนบ้านเราปูบ้านเราหรอก
แกะไม่เหมือนปูบ้านเราจริงๆเพราะว่ามันแข็งมากเราอาจจะต้อง
เอามีดแกะดูที่ลองเอามีดแกะดูอะ
หั่น แบบอย่างเงี้ยนะ
ไม่เอามีดแกะดูอะ
งัดเลยเหรอ
งัดเลยอะ
อ่ะโอเคได้
ได้ไหม
เราจะทำตามใจแม่นะฮะ ชึบ เอากล้ามออกก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
เป็นไง
โอ้
ทุกคนดู1 2 3
มันก็มัน โอ้
แน่น
นั่น
คือแน่นมาก น่าจะเน้นกินไข่อะไรพวกนี้เพราะว่า
น่าจะเน้นกินมันกิน เนี่ยไข่มันพวกเนี้ย
ใช่ครับ ดูใช่ดูไข่มันดิ
เนาะ เนื้อมันก็มีแต่ตรงไอ้นี่มันอะ
นี่ดูความหนาของมันนะ
โอ้เขาเน้นกินแต่พวกข้างหลังมัน
เนาะ
ใช่
แต่เนื้อมันก็ไม่ได้แย่นะ
เนื้อมันก็ไม่ได้แย่นะตรงไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะคีบมันครีม
ใช่ใช่
ครีมกล้ามเออ
กล้าม <laughs> อยากลองดูเนื้อตรงเนี้ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อตรงนี้ให้ดูนะฮะเราขออนุญาตเคลียร์
มันไม่มีมั้ง
ฮะ
มันไม่มีมั้ง
มันจะมีไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะโหแต่ดูมันมันนะ
เขาเน้นอันนั้นกินไอ้นั้นมันอะ
โอ้โห
ไม่มีหรอกเนื้อมันอะหนู
เหมือนมันหัวกุ้งเลย
เออใช่ใช่
ยิ่งขุดยิ่งแบบ ยิ่งเจอมันอะ
มัน พอไปขุดมันมากมันไม่มีหรอกเนื้อเสียดายมัน
เสียดายทำไมล่ะแล้วก็เรานั่งกินอยู่เนี่ย <laughs> แม่จะเก็บไว้ทำไม <laughs> ก็เนี่ยก็เราก็กินกับเก็บไปกินกับข้าวได้
กินกับข้าว
<laughs> จะไม่เสียดายทำไม <laughs> นั่งกินกันอยู่สองคนอยู่ดีๆก็มาห่วงแล้วนะ <laughs> คนซื้อไม่ห่วงคนไม่ซื้อห่วงนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อตรงเนี้ยเนี่ยอยากดูว่ามันมีเนื้อเยอะไหมนะฮะ
เนาะ
มาเดี๋ยวขอหั่นเลย นี่คือเนื้อเขา อ๋อเนื้อไม่ค่อยเยอะ
เนื้อไม่ค่อยเยอะ
เนื้อแบบเนื้อน้อยมากทุกคน
เออ
เนื้อน้อยมากๆนะฮะ
ไม่เหมือนปูไทยเราเนาะ
ใช่ใช่ไม่เหมือนพวกปูม้าอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ไม่เหมือนปูทะเลบ้านเรา
โห แต่มันคือเต็มกระดองแล้วเนี่ยคือ
เขาเน้นกินในนั้นน่ะ
ตัวนี้เรายังไม่ได้กินมันมันเลยนะแต่ทุกคนดูดิเราเขี่ยลงเนี่ยคือเต็มกระดองพอดีเลย
เนาะ
นะฮะ ใครจะคลุกข้าวใครจะอะไรอย่างงี้นะใครชอบกินมันปูคลุกข้าวนะ โหคุ้มอะ
คุ้ม
เอาจริงคุ้มนะเพราะว่าซื้อแบบ น้ำพริกมันปูหรือซื้อมันปูอย่างเดียวอะ นิดเดียวนะ หลายร้อยแล้วนะแต่ตัวเนี้ย 1,100 แล้วได้มันปูขนาดเนี้ย ถือว่าคุ้มมากเลยนะ
อันนั้นเขาผสมไข่ผสมแป้งไปด้วยที่ไอ้มันปูที่ขาย
แบบ มันปูใช่ไหมที่เป็น
สามกระปุกร้อยอะไรพวกนั้นนะ
แต่กระปุกเล็กนิดเดียวนะถ้าสั่งกระปุกร้อยอะนะฮะถ้ากระปุกใหญ่ๆนี่หลายร้อยนะ
ใช่ เขาผสมไข่ผสมแป้งมัน
นี่ถ้าใครทำ
อันนี้มันล้วนๆเลยไง
อ่องมันปูอะไรเงี้ยซื้อปูอันนี้ไปเอามันผสมได้นะ
ได้ได้
<laughs> เนาะคุ้มนะ
เนาะ คุ้ม
เอ
ซื้อแบบนั้นมาเอานี่ผสม
อลูกค้าน่าจะติดใจนะเพราะว่าถ้าใช้ปูนะ
ใช่ แล้วมันมีขายที่ไหนอ่ะ
ฮะ
มันมีขายที่ไหนอ่ะ
สั่งตาเดี๋ยวเราทิ้งเพจไว้ให้
อ๋อ
ใครอยากรู้เราได้ค่าโฆษณาไหมอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ไม่ได้สปอนเซอร์
<laughs> มีชงเหมือนมีสปอนเซอร์เลยอะ <laughs> แหมชงมุกมาเหมือนมีสปอนเซอร์เลยนะฮะ นี่อันนี้คือเนื้อมัน ทุกคน ชืบ เนื้อไม่เยอะ
<laughs> เนื้อไม่เยอะ
เนี่ยตรงนี้แบบแทบไม่ค่อยมีเนื้อเลย
เยอะแต่ตรงนี้เนี่ยตรงกล้ามมันเนี่ย
นะฮะโอ้โหนี่เดี๋ยวมาดูเนื้อตรงขา นะฮะอีกนิดนึง มาดูว่าเนื้อมันจะเป็นยังไงนะฮะ มีคนแอบกินทุกคน <laughs> หิวข้าว <laughs> นี่อ่ะเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ
เนื้อมันเป็นเส้นๆเนาะ
ใช่ครับ
มันแก่หรือยังอ่ะมันแก่แล้ว
มันน่าจะแก่นะเนื้อมันถึงเป็นอย่างเงี้ย
เนาะ
นะฮะอ่ะ ชิมสิ
กินมาก
<laughs> ถึงเนื้อมันจะแก่แต่เนื้อมันก็โอเคนะ
เนื้อมันโอเค
ถ้าแกะดีๆหน่อยเนี่ยน่าจะได้เนื้อที่ สมบูรณ์เลยแต่แม็กแกะปูไม่ค่อยเป็นทุกคนนะฮะ แกะได้แค่ประมาณนี้นะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง คอนแทคไว้ให้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะไปซื้อตามอะไรกินตามนะฮะเพราะว่า เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางร้านเป็นอย่างใดนะครับอันนี้คือเห็นแล้วมันน่ากินก็เลยซื้อมารีวิวแล้วก็เอามาชวนแม่กินนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครั้งหน้าอยากให้เรารีวิวกินอะไรอีกเราสองคนแม่ลูกนะ เราสองคนแม่ลูกกินสปะนะฮะถ้าใครอยากให้เราสองคน รีวิวกินอะไรอีกคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่าและไปตามหามารีวิวกินให้ทุกคนดูกันครับไปแล้วนี่ปูครับ
โอ้ยปูหนีบมือ
<laughs>